สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสั่งสินค้าในแอป droprich กันนะครับ เรามาดูวิธีสั่งกัน อันดับแรกนะครับ ให้เราเลื่อนหาก็ได้เนาะเลื่อนหาตัวที่เราอยากได้ก็ได้ หรือจะใช้คำค้นหาก็ได้นะครับ ผมจะค้นหาเนาะ โปรเจน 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 อ่า ตัวนี้นะครับผมเจอละ ผมจะเอาตัวโปรเจนนะครับ แป๊บหนึ่ง โปรเจนพัทอ่าตัวนี้นะครับ ผมจะสั่งโปรเจนพัทหนึ่งกล่องแถมมัดโรเซ่หนึ่งซองนะครับ ตัวนี้นะครับราคาหกร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นราคา ซี อี โอ นะครับ ผมหยิบใส่ตะกร้าก่อน โอเค ทีนี้ผมจะสั่งตัวอื่นด้วย ผมจะสั่งชุดทดลองนะครับ ชออุชุดทดลอง ผมจะเอาชุดทดลองวีต้าดีตัวนี้ โอเค ผมมาแล้วหยิบใส่ตะกร้าครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ตะกร้านะครับ อ่า มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ผม รายละเอียดที่เราจะสั่งกดสั่งซื้อเลยครับ ปึ๊บ ที่อยู่จัดส่งนะครับผม แล้วก็ดูนะครับ ตรวจสอบที่อยู่ของเราให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ทีนี้เราก็กดชำระเงินปึ๊บ โอเคนะครับ ก็ขึ้นรายตรงนี้จะขึ้นหน้ารายละเอียดสินค้าให้เราอีกครั้งนึงนะครับ ที่อยู่เราถูกไหม สินค้าเราถูกไหม ก็ถูกแล้วก็กดชำระเงินครับ ปั๊บ ทีนี้ก็กดยอมรับเงื่อนไขครับ กดไปต่อ โอเคครับ เราจะแคปหน้าจอตรงนี้นะครับ ผมแคป แคปเพื่อเอา คิว อาร์ Code ไปชำระที่แอปกสิกรนะครับ หรือแอปธนาคารที่ทุกคนมีนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เมื่อเราชำระเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับชำระเงินเรียบร้อย ทีนี้เรามาที่แอปดูอีกครั้งนึงครับ อ่า ตรงนี้ก็จะขึ้นชำระเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับหน้าแรกเลย ทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับ การสั่งสินค้ากับ Droprich ก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ ลองไปสั่งกันดูนะครับ